อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความเมตตาจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาจงประสบแด่พี่น้องที่รับชมรับฟังเพจอันนูรทุกท่านนะครับขณะนี้นะครับผมอุสมานอุ่นแอบนะฮะซึ่ง เป็นผู้นะครับดำเนินรายการคนหนึ่งของเพจอันนูรนะฮะขณะนี้เราได้มาอยู่กันที่มัสยิดอัลฮุดานะครับ อ่าบ้านพับนะเรียกว่าตำบลบ้านพับนะฮะอำเภอ อำเภอเมืองฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะขณะนี้นะเพจอันนูรของเราได้ นัดกับทางเจ้าหน้าที่ของมัสยิดรวมถึงท่านอิหม่ามนะฮะว่าเราจะมีการถ่ายทอดสดไลฟ์สดและก็แจกอาหารกันนะครับโดย ทีมงานของเพจอันนูรนะครับโดยฮัจญีฟาริดขำวิไลฮัจยาลัดดานะครับขำวิไลรวมถึงนะครับฮัจยาฮานิฟะห์ศรีสะอาดนะฮะเจ้าของ มุสลิมโฮมนะฮะรวมถึงนะฮะห้าสิบเก้ามินิพลาซ่านะครับและท่านก็ยังเป็น คนที่นะครับให้นะครับพื้นที่กับเราได้ ทำการนะครับ ถ่ายทอดเรียกว่ามีสำนักงานนะครับออยู่ที่นะครับมุสลิมโฮมเช่นกันครับวันนี้ท่านก็ได้มารวมถึง ทีมงานอีกหลายท่านเลยครับวันนี้มารถหลายคันเลยรวมถึงรถหกล้อเนี่ยที่นำอาหารมาส่วนกับผมนะครับวันนี้มาก่อนนะครับก็ได้มีโอกาสวันนี้ขับรถสูงมาก็เลยมีโอกาสได้มาจอดด้านในนะครับไอ้ที่ท่านเห็นเดินมาสามคนนี่ก็คือทีมงานของเพจอันนูรนะครับซึ่งรถเข้ามาไม่ได้นะก็เลยต้องเดินทางเข้ามานะครับวันนี้ผมจะให้ดูบรรยากาศนะครับว่า น้ำนะฮะยังท่วมเหมือนเดิมครับสำหรับ ตำบลบ้านพับนะฮะจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับก็ยังท่วมเหมือนเดิมนะฮะ ครับอันนี้ก็นะครับทาง ตัวแทนนะฮะหรือว่าเป็น ที่ปรึกษานะครับของเพจอนุวุฒิของเรานะครับมีวันนี้ท่านอิหม่ามนะครับ อิหม่ามสนั่นหรือว่ายูซุฟแมนมินนะฮะ อิหม่ามประจำมัสยิด อัสซาดะห์นะครับรามอ่อนนุชหกสิบห้าก็มานะครับรวมถึงนะครับฮัจญีเกษมนะครับอรุณทรัพย์นะซึ่งเป็นที่ปรึกษาหรือว่าผู้หลักผู้ใหญ่ของมัสยิดดารุมนิตบ้านม้าบนนะฮะก็ได้เดินทางมาร่วมกับเพจอนุชของเราด้วยนะครับนี่นะครับให้ดูบรรยากาศนะครับเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะผมมานะครับรู้สึกว่ามันจะลดกว่านี้นะครับ แล้วก็ที่นี่นะอย่างที่นี้ทราบว่าน้ำขึ้นน้ำลงฮะแล้วน้ำนะฮะทางทางเหนือนะฮะทางนครสวรรค์นะฮะทางอ่าทาง พิษณุโลกนะฮะอะไรก็ตามนะฮะก็คือปล่อยน้ำมาแล้วทำให้ บ้านพักของเรานะก็เลยยังท่วมอยู่ฮะเมื่อคราวที่แล้วมาก็ลดไปหน่อยแล้วใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่าลดไปแล้วนะฮะก็
ในช่วงนี้ก็ลดลงประมาณห้าสิบเซนฮะ
ห้าสิบเซนนะ
ก็จะไปขึ้นอีกทีหนึ่งในช่วงเวลาประมาณบ่ายสามโมง
ครับก็
นะครับแต่ก็ขึ้นไม่เยอะ
ครับผม
นะครับตอนช่วงนี้เป็นช่วงแบบ ระดับของน้ำที่อยู่ในเขื่อน
ครับ
นะครับไม่ได้ระบายลงมานะครับ
ครับ ก็ก็ยังยังอยู่ในสภาพนี้ก่อน
ครับผม
ถ้าจากด้านบนนะครับ ปล่อยน้ำลงมานะครับ ก็คงจะต้องระดับน้ำต้องเพิ่มขึ้นอีกเหมือนเดิม
เพิ่มขึ้นอีกฮะเพิ่มขึ้นอีกครับ
ครับผม ครับก็เนี่ยนะครับอ่าท่านนี้ก็คือเป็นกรรมการของมัสยิดด้วย
เป็นคุณครูสอนศาสนาครับครับ
คุณครูสอนศาสนาชื่อฮัจญีอะไรนะครับท่านครับ
คุณครูอาหมัดพงษ์วิมานครับ
ครับก็นะครับก็อยากจะให้ฝากถึงพี่น้องว่าเราอยู่สบายดีนะครับ และก็คนที่มาช่วยเหลือมากมายขนาดไหนฮะขอขอเรียนเชิญครับ
อัลฮัมดุลิลละห์ครับก็ สำหรับสับบุรุษมัสยิดนูรุลฮูดาเนี่ยตั้งแต่น้ำเริ่มขึ้นมานะครับก็ประมาณ
ครับ ครับ
ครั้งนี้ก็คิดว่าจะยี่สิบครั้งแล้วครับที่ทาง
ครับ
บรรดาพี่น้องนะครับทุกท่าน
ได้มาช่วยกัน
ที่ได้มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจช่วยกันนะครับ
ครับ ครับผม
ก็อัลฮัมดุลิลละห์ในฐานะ สับบุรุษมัสยิดนูรุลฮูดาคนหนึ่งนะครับก็ต้องขอขอบคุณสำหรับทีมงานอันนูรในวันนี้นะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกัน
ครับ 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 ครับผม
นะครับในการที่จะมา เสริมเติมนะครับในบรรดาพี่น้องมุสลิมของเราที่กำลังประสบอุทกภัยในขณะนี้นะครับ
ครับผมคุณครูผมถามนิดนึงฮะอย่างวันนี้นะครับตรงกับวันอาทิตย์ใช่ไหมฮะ
ครับผม
แล้วมีนะครับผู้ที่มีความประสงค์ที่จะเข้ามาช่วยเหลือกี่รายครับวันนี้
วันนี้นะครับในช่วงเช้านะครับก็มีมาแล้วนะครับหนึ่งรอบนะครับจากชมรมคนช่วยคน
ครับ อาช่วงเช้า ครับ ครับอ๋อคุณอาคุณสุนทรแย้มพายรู้จักกันดีครับ
นะครับในเขตสวนหลวง ครับผมครับ
ครับเพราะคนนี้ก็ก็ช่วยเหลือตลอดนะครับ
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ครับผม
ที่มัสยิด ในอยุธยาเนี่ยคุณสุนทรแย้มพายนะฮะจากคนช่วยคนเนี่ยช่วยไปเยอะนะครับ
ครับ ครับผม
คราวที่แล้วก็ชวนผมมาแต่ว่าผมติดมากับอีก
อัลฮัมดุลิลละห์ครับอ่าก็เกือบจะทุกภาคส่วน
ชมรมหนึ่งครับผมครับ ใช่ครับ
นะครับที่ได้มาร่วมมือร่วมแรงร่วมใจกันในการช่วยเหลือบรรดาพี่น้องมุสลิม
ครับ ครับ
นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในตำบลบ้านพับของเราเนี่ย
ครับ
มี เป็นชุมชนใหญ่นะครับก็ว่าได้มีมัสยิดอยู่สามมัสยิด
ครับ ครับ
นะครับมัสยิดนูรุลฮูดาก็เป็นมัสยิดดั้งเดิมนะครับแรกเริ่มของตำบล
ของตำบลบ้านพับนี้
นะครับของตำบลบ้านพับ
ครับผม
นะครับแล้วก็ แยกย้ายกันออกไปมัสยิดนูรุลอิฮซานนะครับของท่าน
ครับยะซาน
ผู้พันอานันต์รื่นพิทักษ์
อิหม่าม อ่าอิหม่ามมุตตะฟา
นะครับอิหม่ามมุสตอฟารื่นพิทักษ์แล้วก็มัสยิดสุดท้ายก็คือเป็นมัสยิดซาดิลียะห์
ครับผมครับ ครับ
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ได้รับความ
ครับ
อุปอุปถัมภ์นะครับจากบรรดาพี่น้องมุสลิมนะครับในทุกๆสารทิศนะครับที่ได้รับทราบข่าวเกี่ยวกับในเรื่องของการประสบอุทกภัยของบรรดาพี่น้องมุสลิมของเรานะครับ
ครับ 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 แล้วผมเรียนถามคุณครูเพิ่มเติมนิดหนึ่ง หลังจากตรงนี้แล้วที่เราเห็นแล้วสภาพน้ำท่วมเนี่ยเยอะมากและส่วนอื่นฮะที่ไม่สามารถจะมารับได้มีไหมฮะที่เขาอยู่กันริมแม่น้ำหรือว่าในส่วนคลองซอยของแม่น้ำต่างๆเนี่ยมีผู้ได้รับประสบภัยอีกเยอะไหมครับ
ก็ บางส่วนนะครับก็สำหรับผู้ที่ประสบอุทกภัยทางริมแม่น้ำเจ้าพระยานะครับทางองค์กรที่ได้มาช่วยเหลือก็บางทีก็ได้ลงเรือ
ครับ ครับ ครับ
นะครับไปเอาไปให้ถึงที่บ้าน
เอาไปให้ด้วยมือเองด้วยมือเองเลย
ด้วยมือเองนะครับไปให้ถึงที่บ้านและก็โดยเฉพาะอย่างยิ่งก็คือ
ครับ
ชาวบ้านในละแวกนี้นะครับส่วนใหญ่แล้วก็คือเราจะมีเรือใช้กันนะครับประมาณ
ครับ
เก้าสิบ เก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับโดยส่วนใหญ่แล้วจะมีเรือใช้กัน
ครับ ส่วนมากชาวบ้านก็จะวิ่งเรือมารับเรือพายเรือมารับกัน
วิ่งเรือมารับนะครับที่จุดศูนย์กลางมัสยิดนะครับเพราะว่าเป็นสถานที่แจกจ่าย
ครับผม ครับ เป็นจุดศูนย์กลางแหละ
เป็นจุดศูนย์กลางเลยนะครับที่ช่วยเหลือบรรเทาผู้ที่ประสบอุทกภัยนะครับทางคณะกรรมการมัสยิดก็จะประชาสัมพันธ์นะครับเมื่อวันศุกร์ที่แล้วนะครับว่า
ครับผม ครับ ครับผม ครับ ครับ ว่าจะมีใครมาบริจาคบ้าง
จะมี มีใครมาบริจาคมีผู้ที่มาช่วยเหลือองค์กรนู้นองค์กรนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะครับ
ครับผม ครับผม ก็ในช่วงบ่ายนะจะมีของหน่วยงานอะไรบ้างครับที่มาช่วย
ก็จะเป็นศูนย์เยาวชนนะครับ อะไรนะฮะชาดุลีนะครับบ้านใหญ่ไซกองดิน
ชาดุลีบ้านใหญ่อ๋อครับผม
นะครับบ้านใหญ่ไซกองดินโดยแชะแซะซีรอส
ซาชิรอสมาเหรอฮะอ๋อรู้จักกันดีเลยเพราะ
บากิรีนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ ก็ได้รับทราบข่าวว่าจะมาเยี่ยมเยียนพี่น้องชาวตำบลบ้านพักของเราเนี่ยประมาณร้อยคน
ครับ ครับ ฮะ อัลฮัมดุลิลละครับ
นะครับทางคณะของท่านนะครับที่จะมาเยี่ยมเยียนพวกเรา
ครับผม ครับ
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ก็ยังมีอีกหนึ่งรอบนะครับสำหรับชาวตำบลบ้านพักของเรานะครับในช่วงหลังจากละหมาดฟัรดูซุฮรีแล้วครับผม
ครับ ครับ ซาชิรอสเนี่ยเขามีอ่า เอฟ ซี เยอะเพราะเขาขายสารบัญด้วยในในเพจ
เอฟซีครับ และก็ส่วนหนึ่งในนั้นนะครับตำบลบ้านพักของเราเนี่ยก็เป็นอิควานของท่าน
ครับ เอ้เขาวางของท่านด้วย
นะครับเป็นลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ในฐานะที่ท่านเป็นบรมครูนะครับก็ได้มาดูแลได้มาช่วยเหลือ
อ๋อครับผม ครับ ครับ ครับ
นะครับบรรดาลูกศิษย์ลูกหาของท่านในเกือบทุกๆสารทิศนะครับที่ได้ประสบความเดือดร้อนนะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์นะขอให้อัลเลาะห์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนนะครับคุณงามความดีในทุกๆองค์กร
ครับ ฮะ ครับ ครับ
นะครับที่ได้มาร่วมด้วยช่วยกันในการช่วยเหลือประสบอุทกภัยในปีห้าปีหกสี่ปีนี้นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ครับ
ครับผม ครับ แล้วก็หลังจากอ่าของแซชิรอสแล้ว แล้วก็มีของใครอีกไหมฮะช่วงบ่าย
ก็ก็
นอกจากอันนูต
มีอันนูตครับร่วมกับเพจของอันนูตนะครับก็ได้มาช่วยกันนะครับร่วมด้วยช่วยกันกับทางบ้านใหญ่ไซกองดินนะครับ
อันนูตนะครับ ครับผม ครับผม ครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมอยากจะให้นะครับท่านคุณครูนะครับช่วยบรรยายอ่าบรรยากาศให้พวกเรานะครับ ทางเพจอนุทราบนิดหนึ่งนะครับว่า น้ำท่วมเนี่ยท่วมเมื่อไหร่นะฮะแล้วก็มันมีค้างหมายถึงน้ำค้างนะฮะตอนถึงปัจจุบันเนี่ย
ครับ ครับ
กี่เดือนแล้วครับ แล้วก็ชาวบ้านของเราเนี่ยหลังจากที่ประกอบอาชีพไม่ได้เนี่ยเขาทำอย่างไรบ้างครับในการที่จะประกอบอาชีพในแต่ละวันหาหากินหรือว่าหาหารับทานหรือว่าหาที่จะเลี้ยงครอบครัวนะครับ
ครับก็น้ำเนี่ยนะครับก็ตั้งแต่ปลายเดือนกันยา
ครับ ไปเดือนกันยา
นะครับประมาณประมาณกลางเดือนกันยาจนกระทั่งถึงปลายเดือนกันยาที่ว่าระดับน้ำเนี่ย
ครับ
หลากลงมานะครับจากทางด้านบนไม่ว่าจะเป็นทางด้านนครสวรรค์
ครับ ครับผม ครับ
นะครับสิงห์บุรีอ่างทองพิษณุโลกนะครับซึ่งจังหวัดอยุธยาของเราเนี่ยก็เป็นจังหวัดที่รองรับน้ำอยู่แล้ว
ครับ ครับ
นะครับก็ ชาวบ้านทุกๆครัวเรือนไม่ว่าจะเป็นไทยมุสลิมหรือไทยพุทธ
ครับ
นะครับก็ถ้าที่อยู่ริมแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
ส่วนใหญ่แล้วก็จะมีผลกระทบกัน
ได้ได้รับผลกระทบหมด
นะครับมีผลกระทบกันทั้งหมดนะครับ
ครับผม
แล้วก็ในส่วนของการประกอบสัมมาอาชีพนะครับ
อ่าใช่ เพราะว่าเขาโดนเขาเดือดร้อนกัน
มันเป็นหัวใจสำคัญ
ใช่ครับ
นะครับก็ คิดว่าอินชาอัลลอฮ์นะครับในประมาณระยะเวลาประมาณเดือนครึ่งเกือบจะสองเดือนเนี่ย
ครับ
เราก็ปรับตัวนะครับให้เข้ากับสถานการณ์นะครับให้เข้าให้เข้ากับสถานการณ์ในช่วงของวิกฤตตรงนี้
ครับผม
นะครับให้ช่วงของวิกฤตตรงนี้นะครับให้ได้
ครับผม
ได้มีการสอดคล้องนะครับเกี่ยวกับในเรื่องของและโดยส่วนใหญ่เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
มุสลิมชาวตำบลบ้านพลับร้อยละเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เนี่ย
ครับ
ทำงานโรงงานอุตสาหกรรม
ใช่ครับ
นะครับเพราะว่าอยู่ใกล้กับนิคมอุตสาหกรรมอำเภอบางปะอิน
บะบางปะอินใช่ครับ
บางปะอินนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือจะเป็นอาชีพส่วนตัว
อืม ครับ
นะครับจะเป็นอาชีพหลักหรือว่าอาชีพส่วนตัวของแต่ละองค์กรไป
ครับ
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์คิดว่าในสิ่งที่เรานั้นได้รับผลกระทบ
ครับผมครับ
นะครับในขณะนี้ในช่วงนี้นะครับก็คิดว่าคงจะปรับตัวกันได้แล้ว
ครับ ครับ
นะครับบางบ้านเนี่ยข้าวสารอาหารแห้งนะครับบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปลากระป๋องพอมีแล้ว
ครับก็ พอมีกันแล้ว ครับผม
นะครับก็คิดว่าไม่น่าที่จะเดือดร้อนอะไรมาก
เดือดร้อนอะไรมากนักแล้ว
นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์
และอย่างคือ คือองค์กรต่าง ๆ ก็มาช่วยกันเกือบทุกวัน
ช่วยเหลือกันโอ้โหเหลือล้นเลยครับเหลือล้นเลยนะครับท่านองค์กรไหนที่ได้รับทราบข่าวนะครับก็ยื่นมือเข้ามาช่วยเหลือ
ครับผม ครับ ครับ ครับ
โดยการประสานงานของท่านอิหมัมก็ดีคณะกรรมการมัสยิดก็ดีการปกครองก็ดีกำนันผู้ใหญ่บ้านนะครับ
ครับ ก็คือได้รับการช่วยเหลือจากองค์กรต่าง ๆ มากมาย
องค์กรต่างๆมากมายนะครับ
ครับผม
อัลฮัมดุลิลละห์นะ
ครับคราวนี้ผมอยากถามคุณครูเพิ่มเติมนิดหนึ่งนะครับ คุณครูอะไรนะ ขออีกครั้งหนึ่งครับ
อะหมัดพงษ์วิมานครับ
คุณ อ คุณครูอาหมัด พรหมวิมานนะครับ ผมอยากทราบอีกสักนิดหนึ่งว่าในจังหวัดอยุธยาของเราเนี่ยนะครับ
ครับ
มี อ่า ชุมชนไหนไหมครับที่ว่าน้ำท่วมมากกว่าตรงที่มัสยิดอัลฮุดาของเรา
ก็จะมีในส่วนตรงนี้ก็คือมัสยิดกอดิริยะห์บ้านเกาะพระ
บ้านเกาะพระ
มัสยิดนูรุลอิสลามบ้านหัวเมฆ
อา
นะครับในอำเภอโซนอำเภอบางปะอินตรงเนี้ย
ช ครับ
ถือว่าเป็นชุมชนมัสยิดที่ว่า แบบ รองรับน้ำเต็มที่เลย
ก็คือจุด
นะครับ
จุดวิกฤตเลยอะจุดวิกฤตเลยครับผม
วิกฤตเลยนะครับวิกฤตเลยนะครับ
ครับ
หรืออาจจะเลยไปกระทั่งถึงในตัวเมืองจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับเป็นบางมัสยิดนะครับที่ได้รับผลกระทบเกี่ยวกับอุทกภัยตรงนี้
ครับผม ครับผม
ครับ
ก็คือ อ่า คุณครูจะบอกว่า หลังจากตรงนี้แล้วมันมีตรงที่เขาเดือดร้อนกว่าก็มี
มีครับมีนะครับซึ่งอาจจะมากกว่าเรา
ครับผม ครับ ครับ
นะครับแล้วก็บางทีองค์กรต่างๆยังเข้าไปไม่ถึงยังเข้าไปไม่ถึง
เข้าไม่ถึงนะครับ วันนั้นนะครับผมมีโอกาสได้ไปอำเภอบ้านไผ่ ไอ้ตำบลไผ่ ไผ่ อะไรนะ ผักไห่
อ๋อครับผักไห่
ผักไห่นะ ซึ่งเป็นเขตติดต่อระหว่างอ่างทองใช่ไหมครับ
ครับผม
เขาบอกเลยว่าตรงนั้นนะครับ คนที่เข้าไปช่วยเหลือเนี่ยน้อยมาก เพราะว่าเขาอยู่คล้าย ๆ ไกลปืนเที่ยงอะครับ
ครับผม
แล้วมันเข้าไปลึกมากนะครับ ตำบลผักไห่
และซึ่งในพื้นที่บริเวณตรงนั้นแอเรียตรงนั้นเนี่ยแทบจะ
ครับ ครับ
มองได้เลยว่าน้ำน่าจะมากกว่าปีห้าสี่
ครับ
เพราะว่ามันจะมีแม่น้ำอีกสายหนึ่งที่จะลัดผ่านเพื่อที่จะลงสู่แม่น้ำน้อยทางเส้นนั้นซึ่งอาจจะเป็นการระบายน้ำลงไปทางฝั่งนู้นมากกว่า
ครับ ทางนู้นมากกว่านะครับ
มากกว่ากว่าแม่น้ำเจ้าพระยา
ครับ
นะครับเพราะว่าในโซนแม่น้ำเจ้าพระยาเนี่ยมันมีโรงงานอุตสาหกรรมมีสิ่งที่เป็นอุตสาหกรรมต่างๆมากมายอาจจะมีผลกระทบมากถ้าหากว่าปล่อยลงมาทางนี้นะครับ
ใช่ ครับ ครับผม ก็ผมอยากถามนิดนึงที่ที่เราเห็นอยู่ตรงนี้มันเป็นลานของมัสยิดใช่ไหมฮะ
เป็นลานมัสยิดเลยครับเป็นลานอเนกประสงค์
เวลาจัดงานเนี่ยผมเคยมาตรงนี้จะเป็นที่ตั้งโต๊ะตั้งเก้าอี้
ครับผมนะครับเป็นบริเวณร้านอาหารเป็นบ่ริเวณสถานที่รับประทานอาหารนะครับและก็ในจุดทางด้านนี้ก็จะเป็นเวทีนะครับในงานประจำปีของทางมัสยิดนะครับก็ขอฝากเอาไว้ด้วยในเพจอันนูร
นะครับแล้วก็เว ใช ใช่ครับ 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 ครับ
นะครับประมาณวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า
เราจะจัดงานกัน
นะครับก็จะเป็นงานประจำปีของทางมัสยิดนูรุลฮุดาของเรา
ครับ
นะครับก็อินชาอัลลอฮ์ถ้าหากว่าวิกฤตโควิดก็ดีหรืออะไรต่างๆก็ดีนะครับถ้าหากว่ามันลดปริมาณลงหรือว่าไม่เพิ่มมากขึ้นนะครับก็อินชาอัลลอฮ์คิดว่าเราคงจะได้จัดงานประจำปีกัน
ฮะ ครับ ครับ จัดงานกัน ครับผม
นะครับ
ก็นะครับฝากด้วยนะครับสำหรับงานประจำปีของเราซึ่งมีขึ้นทุกปีอยู่แล้ว
ครับผม ครับผม
แต่ปีนี้ก็คือเหมือนทุกปีไหมฮะคือวันวันที่ใกล้เคียงกันหรือว่าตรงกันเลยอ๋อ
วันที่ใกล้เคียงกันเราจะจัดใน
ฮะ
อาทิตย์ที่สองของเดือนมกราคมโดยทุกๆปี
ทุกปี
ในทุกๆปีนะครับ
ครับผมก็ผู้ที่นะฮะติดตามชมเพจอนุของเรานะฮะก็มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับขณะนี้นะครับมัสยิดแห่งนี้นะครับมัสยิดชื่อมัสยิดนูรุลฮุดานะฮะก็ได้รับผลกระทบกระเทือนจากน้ำนะฮะอุทกภัยของเรามากมายนะครับก็อยากจะฝากนะครับพี่น้องนะครับมาร่วมด้วยช่วยกันในงานที่จะมีขึ้นนะฮะในวัน
นูรุลฮุดา ที่สิบห้า
ที่ห้านะครับเดือนมกรานะครับครับขณะนี้นะครับเราก็ได้นะครับคุยกับทางคุณครู
มกราครับ
อยู่นะครับแล้วก็นะฮะก็คือบรรดาผู้หลักผู้ใหญ่ของเรานะครับก็ได้เตรียมนะฮะที่จะร่วม บริจาคหรือว่าเตรียมที่จะแจกของกันนะฮะแล้วตอนนี้ก็ได้เวลาที่รับประทานอาหารกันอยู่นะครับก็อาหารนะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับคณะกรรมการของมัสยิดนะฮะที่ได้นำอาหารนะมามอบให้พวกเราได้รับประทานกันหลังจากที่เราเดินทางมาจาก มุสลิมโฮมนะหรือว่ารามคำแหงห้าสิบเก้านะฮะซึ่งเป็น สำนักงานหรือว่าที่ที่เราถ่ายทอดสดหรือออกอากาศกันอยู่ที่มุสลิมโฮมหรือว่าเขาเรียกกันอย่างนี้ก็คือว่า รามห้าสิบเก้ามินิพลาซ่านะครับขณะนี้นะที่ท่านเห็นอยู่นะครับก็คือบรรดาทีมงานของเพจอนุชของเรานะได้มาถึงแล้วนะฮะแต่ว่าเรายังรอหัวเรือใหญ่นะครับก็คือฮัจญีฟาริดคำวิไลนะขณะนี้เดินทางมาแล้วนะครับก็ล่องเรือมาอยู่นะครับตอนนี้ก็อยู่ในเรืออยู่นะกำลังมาเพราะเนื่องจากว่ารถแกก็ไม่สามารถจะเข้าได้เพราะรถแกนั้นเป็นรถปิกอัพจริงนะฮะแต่ว่าเป็นรถเตี้ยไม่ใช่รถสูงนะครับก็ขณะนี้นะฮะ ฮัจญีฟาริดนะครับขำวิไลของเรานะซึ่งเป็นอ่าผอ.หรือว่าเป็นเจ้าของเพจอนุชนะฮะก็ได้เดินทางมาเกือบถึงแล้วนะครับเกือบถึงแล้วครับขณะนี้นะครับผมจะให้ท่านนะได้พบกับบุคคลอีกคนหนึ่งก็คือคุณสุนทรนะครับแย้มพายนะครับก็คือจะเป็นนะครับ ประธานหรือว่าหัวหน้านะฮะชมรมคนช่วยคนนะครับวันนี้ท่านก็ได้มาถึงแล้วนะฮะอยากจะเรียนถามท่านนิดนึงนะครับวันนี้ท่านมาถึงที่มัสยิดแห่งนี้ เวลากี่โมงครับ
ประมาณสักแปดโมงอะครับผม
ครับผม
ออกจากนู่นมาหกโมง
ครับ ก็คือวันนี้ท่านมาอ่า กี่กี่คนครับวันนี้มาคณะนี้มากี่คนครับ
โอ้มากันก็ รถเกือบสามสิบคันครับผมมีหกล้อบรรทุกมาหนึ่งคัน
ครับผม ครับ
แล้วก็มีรถเล็กที่บรรทุกขนมทุกอะไรมาเพราะว่าเรามานึกถึงกับเด็กๆเพราะว่ามันมีปลากระป๋องข้าวสารอะไรหมดแล้ว
ครับ ครับ
แต่ขนมเด็กๆอะครับ
ครับ
เราก็มีเป็นพวกน้ำดื่มดีโด
ครับ
ขนมปังแล้วก็มีขนมปังของโตมิเบเกอรี่ช่วยมา
อ่าครับ
สี่ร้อยแล้วก็ของจูทะเลาะช่วยมากันอีก
ครับ เดี๋ยวเดี๋ยวผมขออนุญาตคุณสุนทรนะพาไปดูของที่คุณสุนทรนำมามอบแล้วนะฮะหรือว่ายังเอาไว้ที่กองกลางที่มัสยิดอยู่ครับ
ก็แจกไปบ้างแล้วครับแต่ก็จะมีก็จะมีเหลืออยู่
แจกไปบ้างแล้ว ครับผม ครับครับนี่ผมจะพาไปดูนะครับว่า
ก็
สิ่งที่นะครับคุณสุนทรนะครับ
ชม ชุมชนครับมา
แย้มพรายนะฮะจาก
ชมชนร่วมพัฒนาบ้านป่า
คนช่วยคนนะครับครับ
แล้วก็จะเป็นข้าวสารอาหารแพ็ครวมกันมาแล้วมีน้ำ
ครับ
ขนมเราก็มาเผื่อเด็กๆขนมจะอยู่ทางด้านนู้นนะครับผม
ครับอัลฮัมดุลิลละครับก็ว่าคุณสุนทรแย้มพรายนะฮะเป็นคนที่นะครับช่วยเหลือสังคมมาตลอดนะครับไม่ว่างานน้ำท่วมที่ไหนนะครับแกไปตลอดเมื่ออาทิตย์ที่แล้วแกก็ชวนผมนะฮะแต่ว่าผมเผอิญติดภารกิจของอีกชมรมหนึ่งนะฮะแต่ก็มาช่วยที่อยุธยาเหมือนกัน
ก็มีเป็นพวกขนมมาให้กับเด็กๆด้วยเพราะว่าเราเด็กก็ทานได้ผู้ใหญ่ก็ทานได้
ครับ ครับเราก็ต้องเป็นห่วงเด็กๆด้วยใช่ไหมคุณสุนทรครับผม
ใช่ใช่ใช่บางทีแบบว่ามันมียังไงอะแบบบางครั้งเด็กเขาตามมองตาปิ๊บปิ๊บอะไรเงี้ย
ใช่
ขนมเขา
ไม่ขนมเขาโอ้เยี่ยมมากนะมองเล็งเห็นเด็กๆมากเลยนะคุณสุนทรก็
ทำดีแล้วครับ ก็จะม
ก็ขอขีอบคุณแทน
ผ้าอนามัยผ้าอนามัยก็สำหรับคนสาวๆน้องๆที่เขายังใช้ผ้าอนามัยอยู่เราก็ต้องเผื่อมาด้วย
ครับ ครับ ครับผมอยากถามนิดนึงครับคุณสุนทรคุณสุนทรมาที่อยุธยาในหลายครั้งมากนะครั้งนี้เป็นครั้งที่เท่าไหร่แล้วครับและเป็นที่ที่เท่าไหร่แล้วครับเนี่ย
ทีมที่ผมมากันก่อนอ่ะมากันหลายเที่ยวแล้ววันนี้ออกสี่สาย
ครับ ครับ ครับมีที่ไหนบ้าง
ไปสุพรรณด้วย
ครับ
ไปอยุธยาอีกสองที่
ครับ
แล้วก็ทีมเพื่อนทั้งหมดมาจากตรงหน้ารามอ่ะ
ครับ
ตรงวัดเทพลีลาก็มาที่นี่แต่ว่าผมไม่รู้จุดไหนแต่มานัดกันมาเจอกัน
ครับ ครับ
ก็ทำดีแล้วครับผมวันนี้ก็
ครับ ครับก็นี่ครับคุณสุนทรแย้มพายนะฮะ
มีความสุขทางคณะกรรมการมัสยิดที่นี่ประชาชนที่นี่ชาวเมืองที่นี่ต้อนรับมีความสุขมาก
ครับ ให้การต้อนรับ ครับเดี๋ยวขออนุญาตคุณสุนทรครับพาไปฮะแนะนำรู้จักกับทีมงานนิดนึงครับว่าท่านเหนื่อยขนาดไหนวันนี้ฮะที่ท่านมากันตั้งแต่แปดโมงเช้าใช่ไหมออกมาตั้งแต่
ทีมงาน ก็
ครับ
คนนี้จะเป็นเลขาชุมชน
ครับ
นูรุ่นอิสมุสลิมบ้านป่า
ครับผมอันนี้ฮะก็คือทีมงานของอ่าของคนช่วยคนนะฮะ
คนนี้ครับผม ครับผมแล้วก็จะเป็นชุมชนเลขาชุมชนด้วยครับ
ครับ
ของร่วมพัฒนาบ้านป่า
ครับนี่ฮะก็ถือว่า
ก็ช่วยประสานใหญ่เลย
ครับ
ช่วยกัน
ก็คือขอร้องนะครับตอบแทนขอร้องคุ้มครองนะฮะสำหรับผู้หลักผู้ใหญ่ที่มาร่วมด้วยช่วยกัน
ผมก็อันทำดีแล้วครับ ท่านอิหมัม
ครับ
มุตตฟาซอเซวีอิหมัมประจำมัสยิด
ครับ อัลเอียดิซอม
อาเลียสอิฟอมช่วยเป็นขนมปังมาสิบปีก็สามพันบาท
ครับ อัลฮัมดุลิลละครับ
แล้วก็มาได้อันพี่น้องของอันกุบรอกุบรอได้มาก็เกือบหมื่นครับขาดนิดหน่อยเกือบหมื่น
ครับ ครับ
แล้วก็จนรถเราเนี่ยบรรทุกไม่หมดต้องเหมารถหกล้อ
นี่ครับ ครับ โอ้โห
แล้วก็เมื่อกี้โชเฟอร์หกล้อก็ช่วยแล้วไม่คิดแพง
อัลลอฮฺอักบัร ครับอันนี้คุณสุนทรพา ชมทีมงานและแนะนำนิดนึงว่ามาจากตรงไหนบ้างนะครับ
อันนี้ ชุมชนหัวหมากเกาะกลางครับหัวหมากเกาะกลาง
คุณมาปากกลางครับผม
แหลมทองอันเนียตีซอม
ครับ
อ่าอันนี้บ้านป่าอันเนียตีซอม
ครับ
แล้วก็หัวหมากเกาะกลางนี่อยู่ไม่ได้พบเลยสุดท้ายแล้วนะ
ครับ ครับขอบคุณมากนะครับคุณสุนทรคุณสุนทรมีอะไรจะฝากผู้ที่มีจิตศรัทธาที่จะฝากคุณสุนทรมาในการเยี่ยมเยียนชาวอยุธยาของเราอีกต่อไปไหมครับ
ก็อาทิตย์หน้าไปสองที่ครับผมที่อยุธยา
ครับ ครับ
แล้วก
อำเภออะไรครับอำเภออะไรอยุธยา
็ เดี๋ยวทีมงานเตรียมไปแล้วสถานที่แต่ผมยังยังไม่ได้นั่นครับแต่ผมเตรียมแพ็คของแพ็คอะไรกันแล้ว
ได้ครับ
ทั้งสองที่ ก็เตรียมกัน
ครับขอบคุณมากนะครับสำหรับนะครับคุณสุนทรแย้มพรายนะครับเป็นหัวหน้าหรือว่าเป็นประธานของชมรมคนช่วยคนนะฮะนี่นะครับก็ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยที่รับชมรับฟังเพจนี้นะครับว่าคุณสุนทรนั้นเป็นคนที่ตั้งใจจริงทำงานจริงและช่วยเหลือสังคมเราจริงๆนะครับก็ขอฝากคุณสุนทรแย้มพรายไว้ใน
ทำดินแล้วครับผม ครับผม
หัวจิตหัวใจของพ่อแม่พี่น้องที่จะร่วมด้วยช่วยกันด้วยนะครับเดี๋ยวอีกสัก็ครับ
ก ของท่านก็เป็น
ครับ
ทีมงานของคนช่วยคนด้วย
ครับผม
อ่าอยู่ในทีมงานเดียวกัน
ครับผมก็เป็นส่วนหนึ่งของคนช่วยคนด้วยเหมือนกันนะฮะก็
ครับเพราะว่าไฟไหม้น้ำท่วมเราก็ไปช่วยกันอยู่อย่างเงี้ยแหละ
ครับ ครับขอบคุณมากครับผม
ครับผม
ครับเดี๋ยวผมจะแพนให้ดูนะครับว่าบริเวณมัสยิดนะฮะชั้นล่างนะครับซึ่งน้ำไม่ท่วมนะครับเพราะข้างบนข้างบนเนี่ยก็มีอีกชั้นหนึ่งนะครับเป็นชั้นสองนะครับซึ่งมัสยิดหลังนี้นะเป็นมัสยิดที่กว้างขวางพอสมควรนะครับอันนี้คือเป็นชุดนะฮะอ่าถุงยางชีพต่างๆนะมีขนมสำหรับเด็กด้วยนะที่คุณสุนทรบอกไปเมื่อกี้นะแล้วมีของผู้ใหญ่นะครับเพราะว่าท่านก็เล็งเห็นเด็กๆว่าเออสมควรจะมีขนมกินกันนะครับก็วันนี้ท่านสุนทรเนี่ยมาเป็นชุดแรกนะครับชุดของเพจอนุชเป็นชุดที่สองนะครับขณะนี้นะครับเพจอนุชของเรากำลัง ตั้งกล้องนะฮะกำลังที่จะทำถ่ายทอดสดอยู่นะครับ ครับนี่นะฮะก็จะให้ดูบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับว่าเดี๋ยวอีกสักพักเนี่ยจะมีชุดจากบ้านใหญ่นะโดยแซซีรอสก็จะมานะครับ ครับตอนนี้นะครับก็คือคุณครูของเราก็เหนื่อยนะรับประทานอาหารไปก่อนนะครับตอนนี้นะครับก็นะครับก็มากับทีมงานของเพจอนุชนะครับทั้งสองท่านนี้ครับคือคุณครูสุกัญญานะรวมถึงคุณอามีนะนะครับก็ได้มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นะครับก็นะครับท่านอิหม่ามก็เมื่อเช้าก็มากับผมก็ได้ไลฟ์สดไปแล้วส่วนหนึ่งนะครับเดี๋ยวก็จะมาไลฟ์ต่อนะครับอิหม่ามนะครับนี่ก็เป็นทางคณะกรรมการของมัสยิดนะครับ
ก็ขอให้มาพูดให้กำลังใจคนตำบลลำพับพี่น้องของเรานะครับ
เนี่ยนะครับ นี่ครับคุณบอกว่าบรรยากาศนะครับที่ร่มรื่นนะฮะแล้วก็ ประชาชนหรือว่าชาวบ้านนะที่อยู่แถวนี้นะครับดีใจกันมากนะที่
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
มีนะครับ คนนะฮะมาช่วยเหลือกัน คนในที่นี้ก็คือว่าองค์กรต่างๆนะได้มาร่วมด้วยช่วยกันมากมายนะครับก็
بسم الله ขอความสันติสุขความเมตตาปราณี
แล้วก็ ที่สำคัญเลยคือ คณะกรรมการของมัสยิดรวมถึงนะครับตัวแทนจากองค์กรต่างๆนะได้ช่วยเหลือกันแบบ
ความรัก ความจำเริญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
ดีมากต้อนรับพวกเราดีมากเลยก็ต้องขอขอบคุณนะครับว่าแม้ว่าท่านนะฮะจะจะจะเหนื่อยกายนะครับเหนื่อยใจแต่ว่าทางเรานี้มาช่วยนะฮะมาช่วย
จงได้ประสบแก่พี่น้อง ชาว นูรุลฮุดาบ้านพักที่รักและเคารพทุกท่าน นับเป็นเนียมัตที่ดีที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ให้เรามา
ให้นะครับ ของหรือมา ให้กำลังใจกับ กับทุกๆท่านเลยนะครับที่ประสบอุทกภัยในครั้งนี้นะครับ
สัมผัสกันนะครับ ทุกสิ่งทุกอย่างนั้น
เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งนะครับเราจะ
ไม่เหมือนกับว่ามันมีการบังเอิญนะครับ
มีการไลฟ์สดผ่านเพจอนุชนะครับ ก็ต้องขอฝากนะครับท่านพ่อแม่พี่น้องนะครับที่รับชมรับฟังเพจอนุชอยู่นะครับก็
ว่าวันนี้เราได้บังเอิญมาไม่มีนะครับนอกจากเป็น ตักเดรหรือเป็นบารักตักเดรของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา
น้ำนะครับ ยังไม่ ลดนะฮะ
ที่ได้ให้เรา
มีแต่จะเพิ่มนะเพราะเนื่องจากว่าทางด้านบนนะฮะทาง
มาพบกัน มัสยิดไหนที่เราดูความพร้อมก็ดูที่โต๊ะอิหมัม
นครสวรรค์สิงห์บุรีอะไรนั้นเขา ยังไม่ปล่อยน้ำมาเยอะเหมือนที่
นะครับ ถ้าโต๊ะอิหมัมมีความสัมพันธ์ที่ดีมี
คุณครูนะครับของมัสยิดนี้คุณครูของโรงเรียนมัสยิดนี้ได้แจ้งให้ทราบแล้ว
ต่อบรรพบุรุษมีความสัมพันธ์ที่ดีต่อ
นะครับ ก็ฝากนะครับพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะฮะที่
พี่น้องของเราในภาย ข้างนอก
ที่ยัง
หรือว่าในใกล้ๆก็เห็น
มีจิตศรัทธานะครับที่ยังอยากจะช่วยเหลือนะครับคนที่ประสบ
มัสยิดก็จะเจริญบ้าง สำหรับนูรุลฮุดาที่ผมมาบ่อย
ประสบอุทกภัยนะครับของที่มัสยิดแห่งนี้
นะครับเพราะติดตามกันอยู่ที่นี่
นะครับรวมถึงนะครับในเขตอยุธยานะครับที่ยัง
เสียเสียไปแล้ว
ต้องการความช่วยเหลือจากท่านอีก
แล้วก็ตอนนี้มีงานก็จะมาบ่อยแต่ว่ายังไม่ได้รู้จักกับอิหม่าม
หลายๆอย่างนะครับเพราะว่าคิดว่าน้ำนะครับเหมือนที่คุณครูแจ้งไปแล้วเมื่อกี้ว่า
แต่เป็นเพื่อนได้กับคณะนูรูล
คงจะสิ้นเดือน พฤศจิกายนน้ำถึงจะลด
นูรุลฮุดาบ้านประเทศ
นะครับ
นะครับ
ก็นะครับก็ขณะนี้นะครับท่านอิหม่ามนะครับก็
อัลฮัมดุลิลละห์ท่านพี่น้องผู้มีเกียรติครับ
ได้นะครับ
ในบรรยากาศอย่างนี้นะครับ
พูดคุยกับ คณะกรรมการและได้
เรา จะ บ่ายโมงใช่ไหมหลังละหมาดซุบฮี
กระจายเสียงนะครับ ให้กับพ่อแม่พี่น้องเนี่ยให้กำลังใจกับพ่อแม่พี่น้องอยู่นะครับก็
ทางเพจอันโนจะได้มามอบ นะครับถึงแม้ว่ามันจะไม่มากมายแต่ด้วยน้ำใจที่เราเป็นห่วงกัน
คลิปนี้นะครับผมขอ จบนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว หลังจากละหมาดซุรีนะฮะเราจะได้พบการไลฟ์สดของเพจอนุช
เชื่อมสัมพันธ์ไมตรีกัน และยิ่งมาเห็นทีมงานของท่านอิหม่ามลูกจุมะ
วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
ของท่านอิหม่าม